วัสดีจ้าวันนี้นะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการอยู่อเมริกานะคะว่ามีอยู่ 4 อย่างนะคะ เท่าที่คิดได้ตอนนี้นะ ว่าอยู่อเมริกายังไงให้รอดให้ปังนะคะ แล้วก็ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอะไรหลาย ๆ อย่างรอบตัวเราที่ทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากเป้าหมายวันแรกที่เรามาอเมริกานะคะ ว่าอยากจะมามีบ้านมีสร้างครอบครัว ตั้งรกรากนะคะแล้วก็เก็บเงินนะคะ หลาย ๆ คนลืมไปว่าฉันมาที่นี่เพื่อเก็บเงิน หลาย ๆ คนลืมไปว่าฉันมาที่นี่เพื่ออะไรนะคะนะคะ ก็มาฟังกันจาก4อย่าง ข้อหนึ่งคือไม่เลือกงานนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนมาเนี่ยพร้อมกับคำว่า ฉันคือใครนะคะ ฉันจบอะไรมา แล้วก็ครอบครัวฉันนะคะ มีฐานะทางด้านการเงินดีตระกูลฉันร่ำรวยนะคะ มาที่นี่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่แค่ 2 อย่างนะคะ ไม่ทำร้านอาหารนะคะ ก็ทำร้านสปานะคะ คุณอาจจะเลือกไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มี connection นะคะ ก็คือมาถึงปุ๊บให้วางอีโก้แล้วก็นามสกุลของคุณไว้ที่เมืองไทยก่อนนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ย ก็คือคุณจะต้องเรียนรู้ว่าคุณคือ nobody นะคะ แล้วก็ต้องเริ่มจากศูนย์ด้วยกันทุกคนจ้ะ ข้อ 2 ก็คือปรึกษาคนให้ถูกนะคะ ถ้าเกิดคุณนะคะอยู่กับใครหรือปรึกษาใครผิดนะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนเลยจ้ะนะคะ ดูก่อนว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ในเลเวลไหนนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดร้านอาหาร ก็ต้องคุยกับคนที่เปิดร้านอาหารนะจ๊ะ ไม่ใช่คุยกับเพื่อนซึ่งไม่เคยเปิดร้านอาหารมาก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บตังค์มีเงินเยอะๆนะคะเก็บตังค์ยังไงล่ะ ก็ต้องหาคนที่มีตังค์นะคะ แล้วก็ถามเขาว่าทำยังไงให้เป็นแบบเขาได้นะคะ ให้ลืมตาอ้าปากแบบเขาได้นะคะ แล้วก็ทำตามเขาแค่นั้นเองนะคะ ในทางที่ดีนะคะ สมัยนี้อยู่ง่ายกว่าสมัยดิฉันมาก เพราะว่า 16 ปีที่แล้วมันไม่มีพวกโซเชียลมีเดีย มันไม่มีพวก YouTube นะคะ ที่มานั่งฟังคนที่เขาเคยอยู่ที่นี่แล้วเขาประสบการณ์เป็นยังไงนะคะ คือต้องมานั่งถากถางทางของเราเองนะคะ แล้วก็make mistake ของเราเองนะคะ แล้วก็คือมาเป็นคนแรกไงคะ แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาจูงว่าควรจะไปทางนี้ทางซ้ายทางขวานะคะ เราก็ต้องเลือกผิดเลือกถูกของเราเอง ต่อมาก็คือ credit score นะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยค่ะมีเลขโซเชียลแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องรักษาให้ดีนะคะ มากกว่าเงินก็คือ credit score นั่นเอง เพราะว่าประเทศนี้ถ้าคุณเข้าใจนะคะว่าประเทศนี้ไม่เหมือนประเทศไทยตรงที่ประเทศไทยเราใช้เงินสดจ่ายเลยนะคะ แต่ประเทศนี้เนี่ยเขาเน้นกู้ยืมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินสดนะคะ แต่ credit score คุณปังเนี่ย คุณสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้ คุณมีอำนาจในการต่อรองใด ๆนะคะ ในชีวิตคุณตั้งแต่ซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ lease บ้าน lease รถนะคะทำอะไรทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะมากนะคะ ดังนั้นใครอยากจะยืมเครดิตของคุณนะคะ ยืม credit card คุณให้ช่วยเซ็นประกันนู่นนี่นั่นหน่อยนะคะ co-sign นะคะ อย่าทำนะคะ ขอเตือนไว้เลยนะคะ ไม่งั้นชีวิตพังจ้ะ สุดท้ายนะคะก็คือหาความรู้ให้กับตัวเองจ้ะทางด้านการเงินภาษี แล้วก็กฎหมายที่มันจะกระทบกระเทือนกับกระเป๋าเงินของพวกเรานะคะ โดยเฉพาะคนไทยนะคะทำงานตัวแตกกันทั้งวัน 12 ชั่วโมงกลับมาบ้านนอนพังพาบไม่มี inspiration แล้วก็นั่งดูแต่ Netflix นั่งดูแต่ละครไทยนะคะ คือควรจะต้องตามโลกบ้างนะคะ ตามเศรษฐกิจบ้าง ตามอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ตามพวกนี้นะ คุณจะกลายเป็นไดโนเสาร์ แล้วก็มาเจออีกทีลืมตาอ้าปากอีกทีคืออายุ 65 แล้วไม่ได้เตรียมตัวเลยจ้ะนะคะ เตรียมตัวการเกษียณต้องเตรียมตั้งแต่เนิ่น ๆ นะคะ ถ้าคุณไม่คิดถึงเรื่องอนาคตนะคะ คุณจะไม่มีอนาคตจ้ะ